ของปลอมไม่พอซื้อแพง ผงแป้งธรรมดาเสาไฟฟ้าอบต.ราชาเทวะมันไม่ใช่ประติมากรรมอันนี้มันคือช่องโหว่ของทางกฎหมายปปช.มีมติเอกฉันท์ครับชี้มูลผู้บริหารและเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตงบประมาณของเงินอุดหนุนวัด บางหน่วยงานเป็นองค์กรตรวจสอบเชิญผมไปคุยส่วนตัว ขอให้ผมยุติการตรวจสอบในลักษณะตีแผ่ขุดคุยท่านจะอ้างเรื่อง การตรวจสอบแบบสมานฉันท์ในเชิงฉันมิตรเนี่ยผมยอมรับไม่ได้ ผู้นำองค์กรต้องมีเจตจำนงที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาการทุจริต ท่านไม่ได้พูดแต่ปากนะท่านต้องทำให้เห็น แต่ถ้าหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกครับ ผมเจอถูกขับรถตามตอนคืน ขับมาขนาดแล้วก็ชี้หน้าผม ผมเชื่อว่าเป็นการข่มขู่ผมแหละถูกแจ้งความดำเนินคดี ข้อหาหมิ่นประมาทอีกครั้งหนึ่งก็โทรศัพท์มาที่เบอร์กลางของสถานี มึงระวังตัวให้ดีแล้วก็วางสาย ผมไม่กลัวในเรื่องของความไม่ปลอดภัยแต่ผมไม่ประมาท แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกล้าทำ ผมกล้าทำความจริงให้มันปรากฏครับ เงินแผ่นดินเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้และคนไทยทุกๆคนเป็นเจ้าของเงินแผ่นดินมีสิทธิ์ที่จะติดตามตรวจสอบแต่สำคัญอย่างยิ่งเมื่อติดตามตรวจสอบแล้วต้องไม่นิ่งไม่เงียบ